สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า ใต้ชนบทมาแล้วเพื่อนๆ มาวันนี้จะมากิน ตำขนมจีนใส่กระชายนะคะ ตำขนมจีนใส่กระชายแซ่บๆ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า มามามากินกันเพื่อนๆ <laughs> ชีวิตคนทำ YouTube นะ ยายจะบอกให้ ถ้าคนไหนไม่เคยทำก็จะไม่รู้ เดินไปตำเสร็จแล้วจนมันจืดหมดแล้วเนี่ย มันอืดหมดแล้วมั้ง ตอนแรกว่าจะพาไปกินในสวนใช่ไหมเพื่อนๆ เดินไปตั้งไปนั่งตรงโน้นก็แล้วตรงนี้ก็แล้ว <laughs> มากินก่อนเดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวหาว่า ยังไม่เข้าเรื่อง <laughs> เดินไปนั่งตรงโน้นก็แล้ว ตรงนี้ก็แล้ว แสงมันไม่ให้ แดดมันสะท้อนนะเพื่อนๆ มันมืด มันมืด อืม เนาะ นี่แหละ ชีวิตคนทำ YouTube กว่าจะได้กิน โอ้ย นี่กระเทียมป่ามาเด้อ กินแล้วแหละ สัญญาว่าจะทำพาไปกินในสวนผักไปไม่ได้ เฮ้ย ในสวนแอปเปิ้ล มันแสงมันมืดมันมองไม่เห็นเพื่อนๆ มันสะท้อน อืม วันนี้อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วมันก็เลยอร่อย กระเทียมป่าก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ อืม จะเล่าอะไรให้ฟัง แบบ <laughs> ทุกอย่าง เกือบทุกอย่างที่ตำอยู่เนี่ยแช่แข็งหมดเลย ที่เครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเนี่ย มะเขือเทศ แช่แข็ง กระชายแช่แข็ง มะนาวแช่แข็ง <laughs> กุ้งแช่แข็ง ถ้าตำพริกสดกับพริกสดแช่แข็ง พริกแห้ง อันนี้ทำพริกแห้ง โอ้ยกระเทียมป่า เหี่ยวเหี่ยวยังไม่ยังกรอบอยู่อะทำไมกรอบจัง อืมกรอบหวานมากเลยกระเทียมป่า กรอบตอนยายไปแช่นั้นเปล่า กรอบตอนยายแช่น้ำเอ่อน้ำ apple cider เปล่าน้ำส้มแอปเปิลเปล่า ยายเอาผักไปแช่น้ำเอฟส้มน้ำส้ม apple cider วันนี้เพราะว่า ในดอกไอเนี้ยมันเริ่มมี มันเริ่มมีอะไรนะโอ้ยนั่น เอฟ ซี บอกยายลืมแล้ว แต่นี่ยายก็ดูดีแล้วแหละ แต่กลัวมันมียายก็เลยเอาไปแช่น้ำส้มไซเดอร์ เขาเรียกอะไรเพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยหรือว่าอะไรนะ ปกติมันก็ไม่ค่อยมีหรอกอืม แต่วันนั้นยายเห็นเนาะวันนั้น แต่ที่เก็บเก็บที่เก็บเก็บเนี่ยดูมันก็ไม่เห็นหรอกนะแต่ว่า กลัวบางทีเราไม่เห็นนะยายก็เลยล้างล้างล้างเสร็จแล้วยายก็ เอาไปแช่น้ำส้มไซเดอร์ อืม อันนี้อร่อย กินตรงนี้ก็เหมือนอยู่ในสวนเลยเนาะ ฟังเสียงนกร้องหน่อย เราจะตำน้ำพริกกะปินะ เก็บดอกเหลืองๆไปทอดไข่ น้ำพริกกะปิ ทอดไข่โอ้ วันหลังก่อนเด้อ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน อืม สะเดาป่าสตรอเบอรี่ป่ามาขึ้นหน้าบ้าน <laughs> วันนี้จะกินเก่งๆกลางๆหน่อยโต๊ะสูงโต๊ะสูง <laughs> เตี้ยมันก็เอาเตี้ยมันก็ มันอะไรนะบอกไม่ถูก มันตั้งกล้องยากลำบาก โอ้ยอร่อยอร่อย มาเด้อไม่ค่อยเผ็ดด้วยวันนี้ อืมกระเทียมป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตำน้ำพริกไง เก็บดอกเหลืองๆเฮ้ยแมลงวันเริ่มมีแล้ว อย่ามาสิแมลงวัน เดี๋ยวจับเอาไปทอดเลย มีคนบอกว่าตำตำมันจะเผ็ด <laughs> เราต้องได้ เราต้องกะเอานะ ใส่พริกน้อยๆเพราะกระชายมันเผ็ด น้ำพริกกะปิ หน่อไม้ฝรั่ง ไข่ทอด อืม โอ้ยอร่อย ได้เวลาไลฟ์สดแล้ว <laughs> กินข้าวเช้า อืม อืมผักชีลาว เห็นชะแวบชะแวบผักชีลาวอยู่ไหนเนาะ อืม เอาไว้กินไลฟ์สดมั่ง อืม ดอกเหลืองๆนี่ไม่ใช่ดอกข้างหลังเด้อ <laughs> นู่น ดอกคาโนล่า ดอกคาโนล่าดอก เคลดอกกะหล่ำดาว ไม่ใช่ดอกข้างหลังนะดอกข้างหลังไม่รู้กินได้เปล่าสงสัยกินไม่ได้มั้งไม่เคยได้ยินใครว่ากิน อืม พอพอ พอแล้ว เอาไปกินไลฟ์สด อืม แซ่บ อือ อ่ะ อ่ะแค่นี้แหละเพื่อนๆโอ้ยแซ่บอีหลีล้อกระดอกกระเดียเด้อ ทำไว้ให้มันสวยๆ ไลฟ์สดหน่อย บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เมียฝรั่งยายต๊ะชนบทด้วยนะคะ ปิดคลิปยังไงอะโอ้ยไปไม่ถึง <laughs>